เมื่อสักครู่นะครับ ยุทธก็เข้าไปดูที่แชทนะครับของพี่ช่างพงนะครับ ปูนปั้นนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าพี่เขาจะปรึกษาผมเรื่องอะไรนะครับ เดี๋ยวเลื่อนดูแป๊บหนึ่งนะครับให้เพื่อนๆดูไปด้วยนะครับ โดนกันบ่อยโดนกันบ่อยนะครับ ผมเข้ามาดูนะครับ นี่เห็นไหมเขาคุยกันทางไลน์นะครับกับทางเจ้าหน้าที่นะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่รู้ชื่อจริงชื่อปลอมไม่รู้แหละ ของบริษัทกรุงศรีไอฟินนะครับ นี่เห็นไหม ผู้ให้บริการนะฮะสินเชื่อถูกกฎหมายนะครับ แต่จริงๆถูกกฎหมายนะ แต่อย่างที่ยุทธบอกนะครับ มาคุยกันทางไลน์เมื่อไหร่อ่ะโดนแน่ยังไงก็โดนอ่ะ นะครับ โดนเลยนะฮะนี่ก็เนี่ยเห็นไหมส่งมาแบบนี้นะครับ ของพี่เขาก็ให้ข้อมูลเนาะเดี๋ยวเรามาดูอีกปุ๊บ นะครับ มาดู ข้อความอันที่สองนะครับ นี่เลยนะฮะ ก็จะบอกว่าเห็นไหมขั้นตอนต่อไปนะฮะแอดมินจะยื่นเรื่องไปทางฝ่ายสินเชื่อ เพื่อให้ทำการพิจารณาสินเชื่อนะครับ ทุกๆอย่างนะครับ เห็นไหมดูก่อนดูก่อน เนี่ยก็ส่งไปแล้วนะครับ ส่งข้อมูลไปแล้วนะ แล้วทีนี้นะครับมาดูนะครับ นะ ผมบอกว่าคุยทางไลน์ก็ไม่ใช่แล้วครับ แล้วทำไงดีครับ พี่เขาก็ส่งข้อความมาอีกแล้วนะ ดูข้อความอันนี้นะครับ ทุกคนนะฮะ ถอนเงินเรียบร้อยแล้วนะคะรอเงินเข้าสู่บัญชีธนาคารของคุณลูกค้า โดยอัตโนมัตินะระบบจะรันตามคิวออโต้ไม่เกิน15นาทีถึง30นาทีนี่ฮะ นะแล้วเราก็บอกเราต่างๆนานานะว่าวันที่ชำระยอดเท่านู้นเท่านี้ต้องชำระเท่าไหร่ ยอดเงินสินเชื่อ 50,000 บาทเหมือนเคยนะครับผมทำคลิปมาเมื่อสักครู่เองไอ้ 50,000 นี่ แหม ยอดนิยมนะครับแหมต้องชำระ875 บาทเป็นจำนวน60งวด นะครับต่อไปนะเขาบอกว่าเข้าใจกด1มานะคะไอเราก็กด1ไปแล้ว มาดูข้อความต่อไปนะครับ ดูไว้นะครับดูไว้นะนี่เราเริ่มมาตรงนี้แล้วยอดเงินเข้าบัญชีลูกค้าหรือยัง นะ พี่เขาก็ตอบว่าผมกดรหัสผิดเลยเข้าเช็คไม่ได้พรุ่งนี้ก่อนนะครับค่ะลูกค้าเช็คดูแล้วไม่เห็นเงินเข้าเลยครับ ทีนี้ผมก็พิมพ์ไปเลย อย่าโอนเงินให้มันนะครับ เชื่อไหมว่าข้อความต่อไปมันจะบอกลูกค้าว่ากรอกข้อมูลผิด แล้วหลอกให้โอนเงินไปแก้ไขบล็อกไลน์ไปเลยจบไม่ต้องคุยต่อไม่ต้องคุยเยอะ มันจะหลอกแบบนี้แหละนะครับ ของพี่ช่างพงปูนปั้นนะครับก็โอเคนะตามนี้ไปเลยนะครับเขาบอกว่าแล้วจะมีปัญหาอะไรตามมาไหมครับเพราะกรอกข้อมูลไปแล้ว เอาปัญหาแรกก่อนนะครับ ประเด็นแรก พี่อย่าโอนเงินก็พอแล้วแค่นี้ผมก็ดีใจจะตายอยู่แล้วครับนะเอาตามนี้ก่อนพี่ไอ้เรื่องข้อมูลอะไรต่างๆนะพี่ไม่ต้องสนใจเลยพี่จะแจ้งความก็ได้หลักฐานที่เราส่งให้ไปพี่จะไปทำบัตรประชาชนใหม่ก็ได้ ไม่มีปัญหาครับนะเอาประเด็นแรกก่อนเนี่ยพี่กำลังจะโดนโอนเงินไปก่อนแล้วเห็นไหมก็พี่พิมพ์มาบอกว่า เห็นไหม ผมกดรหัสผิดอย่างงู้นอย่างนี้คุณต้องทำการแก้ไขโดยโอนเงินแน่นอนฟันธงในข้อความต่อไปนะครับ พี่บล็อกไลน์ไปเลยจบนะไอ้เรื่องหลักฐานอย่าเพิ่งไปซีเรียสผมซีเรียสตรงที่ว่าพี่จะโดนโอนเงินก่อนแน่นอน พอสักพักนะครับพี่เขาส่งข้อความมาให้ผมนะครับยังไม่จบนะ เห็นไหมครับนะใส่รหัสถอนเงินในระบบได้เลยนะคะพอยอดเงินย้ายฝั่งมาซ้ายมือแล้วรบกวนลูกค้าแคปหน้าจอส่งมาด้วยนะคะ เห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่ เห็นไหม ลูกค้าต้องรับผิดชอบในส่วนของการยื่นขอรหัสถอนเงินจากระบบเองนะฮะ เห็นไหมเห็นไหมจะหลอกให้โอนเงินแล้วเห็นไหม นะซึ่งจะต้องมีการค้ำประกันก่อนรับรหัสถอนครั้งใหม่และก่อนที่ลูกค้าจะกดถอนลูกค้าต้องตรวจสอบข้อมูลที่ลูกค้าลงทะเบียนกับระบบให้ถูกต้องครบถ้วนนะ แหม มันจะหลอกให้คุณโอนเงินไปแก้ไขระบบ หาว่าเราเนี่ยกดข้อมูลใส่ข้อมูลผิด เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ นะทุกคนทั่วประเทศไทยนะครับดูไว้นะครับ เกือบไม่รอดนะครับเคสนี้นะฮะ นะผมเจอทันนะเกือบโอนไปแล้วนะ ตามนี้นะครับ